สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่รายการไทยคิดไทยทำได้นำเสนอเรื่องราวของเตาอุ่นอาหารโดยใช้พลังงานจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วในตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะนำเจ้าเตาอุ่นอาหารนี้ไปใช้งานจริงๆครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่รายการไทยคิดไทยทำของเรานะคะมีการนำเสนอเรื่องราวของเจ้าเตาหุงต้มอาหารโดยใช้พลังงานจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วไปในตอนก่อนหน้านี้ซึ่งก็เป็นผลงานของรองศาสตราจารย์ดร.จารุวัฒน์เจริญสุขแห่งคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่มีการร่วมมือกับอาจารย์อาวุธและพิรัตนากูลและก็น้องๆนักศึกษาจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครซึ่งพวกเขานะคะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพื่อที่จะลดการพึ่งพาพลังงานจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งเพียงแหล่งเดียวและนำของเหลือใช้จากภายในครัวเรือนของเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกครั้งค่ะ ซึ่งหลังจากที่คณะวิจัยมีการทดลองแล้วก็ปรับปรุงเจ้าเตาตัวนี้นะคะสำเร็จแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะนำไปใช้งานจริงกันสักทีโดยวันนี้ทางคณะวิจัยจะนำเจ้าเตาตัวนี้นะคะไปมอบให้กับผู้ประกอบการบนเกาะเสม็ดค่ะซึ่งเป็นความต้องการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบนเกาะเสม็ดที่ต้องการจัดการกับปัญหามลภาวะที่เกิดขึ้นต่างๆบนเกาะซึ่งก็รวมไปถึงของเสียจากการประกอบอาหารอย่างเช่นน้ำมันพืชที่ใช้แล้วด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะยังเป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในส่วนของเชื้อเพลิงหุงต้มอีกด้วยและยังเป็นการลดการใช้ทรัพยากรด้านพลังงานได้อีกด้วยค่ะ
คราวนี้ก็ ค่อนข้างสนุกครับนั่งตอนนั่งเรือ ก็ตั้งแต่ที่เราสร้างมันขึ้นมาสร้างเตาขึ้นมาเพื่อความต้องการของคนบนเกาะ ก็มีการทำผิดลองผิดลองถูกครับมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นดีครับที่ว่า จะได้นำเตาที่ว่าทำขึ้นมาและออกแบบขึ้นมามาให้ คนที่เขาต้องการได้ใช้ดีใจครับว่าทำมาแล้วมันมีประโยชน์ต่อสังคมครับ